มาดิ อะไรอะครับ นี่ HAZON ตัวเป็น HAZON single hook นะครับ ทะลุนะครับ มาดิ ปลามีไซส์เว้ย
วิ
ไม่ต้องมุดมือ เฮ้ยคอกนี่ว่า
ยกเลยครับพี่ ยกโชว์เลยครับ
12 25เอาดิ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยตีไปเปล่าๆ เอ๊ะ อะไรอ่ะเพื่อนๆอะไรอ่ะครับ นี่ HAZON ตัวเป็น HAZON single hook นะครับ ทะลุนะครับผมฮะตัวนี้ 8O ปลาไซส์นี้โอ้โหมายังไงตัวนี้มายังไงก่อนปลาป่าหรือปลาคอก
น่าจะป่าครับ
ป่านะไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆลองดู
ใช่ครับ
ลองแพนกล้องไป ไม่มีคอกไม่มีอะไรเลย
น้ำนิ่งเลยครับ
ใช่คือแค่แบบ ตีไปเฉยๆ นะฮะแล้วก็โดนเลย โอ้โห Fighter 12-25 นะครับผม วัดทีทะลุทะลวงนะฮะสับทะลุ เพื่อนๆครับฝากอีกนิดนึงนะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นตัวเหยื่อจาก นักเสือหมายระเบิดนะครับผมก็คือเหยื่อไอไฟนรกรัวนะฮะตัวนี้ นะเหยื่อยาง ก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม มา ตัวนี้ ถ่ายรูปเหมือนเดิมถ่ายรูปเก็บนะครับผม ลองดูที่อัตลักษณ์ปลาก่อน ปลา3บวก แรงโคตรดี นี่นะ ดูลายปลานะเพื่อนๆครับ นี่นะฮะคือลายมันเหมือนคอกมากแต่ว่าเราไม่เห็นคอกไงเรื่องอ่ะใช่ไหมครับ นะเราไม่เห็นคอกเลย อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน ฝากด้วยนะครับ 12-25 Fighter นะครับผม7 ฟุตท่อนเดียว